สวัสดีครับพบกับผมช่องอะไหล่ด่วนหัวลำโพง ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เดินทางไปบางพลี อากาศดีมากตอนนี้เพิ่งถึงกันทรลักษ์ครับ เส้นสองสี่ วันนี้ไปขึ้นสบู่นะครับ สบู่วิภาดา สบู่วิภาดา ไปขึ้นอยู่โรงงานเลยนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ได้เห็นคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่น TikTok แล้วนะครับ ทุกคนน่าจะเคยดู TikTok ผมนะครับเป็น TikTok ที่แฟนผมไหว้สวยๆครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนใหญ่ ของดีกันทะลักครับทุเรียนภูเขาไฟ วันนี้กันทะลักไม่หนาวเท่าไหร่นะครับอุบลก็ไม่หนาวเท่าไหร่แต่สองวันเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหอย่างหนาวเลยครับแต่วันนี้อากาศอุ่นขึ้นแล้วครับ มันจะกลับมาร้อนเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วทีนี้ สองสามวันเมื่อกี้โอ้โห อุบลกันทะลักนี่ศรีเกษอากาศอย่างหนาวนะครับ หน้านี้คือบรรยากาศยามเย็นห้วยตะไมนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับพระอาทิตย์สีสวยเลยครับ